ล่าสุดอุ๋งอิ๋งขึ้นมานำอีกแล้วครับพี่น้องครับ คือแซงแซงขึ้นนำอีกแล้ว ก่อนอื่นเราจะไปพูดถึง แล้วก็สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี มิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกท่านและสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะพูดถึง สาวน้อยมหัศจรรย์นั่นก็คือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำไมเราถึงพูดถึง เฉพาะ อุ๋งอิ๋งวันนี้เพราะว่ามีความเคลื่อนไหวครับ หลังจากที่ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงไม่ได้ไม่ได้แสดงเมื่อคืนครับ ก็เดินทางเป็นวันเดินทางก็เดินทาง เข้ากรุงเทพ หลายๆศิลปินก็ได้พักผ่อน แต่มีสองท่านที่ไม่ได้พักผ่อนนั่นก็คือ อุ๋งอิ๋งและพ่อโจครับทำไมถึงไม่ได้พักผ่อนใช่ไหม ก็ไปไลฟ์ครับไปไลฟ์อ่าสด อ่าช่องต่อต่อน้องอิ๋งไลฟ์สดที่กับแม่เฟิร์นครับ หลายคนคงจะรู้จักแม่เฟิร์นที่น้องเข้าวงการใหม่ๆนี่ แม่เฟิร์นคนนี้แกใจดีแล้วก็ support น้องมาตลอด แล้วก็ เมื่อคืนนี้ใครได้ดูครับ ใครได้ดูที่น้องได้ไลฟ์สดขายของเข้าไปดูบ้าง อ่า เอฟ ซี ไปให้กำลังใจกันล้นหลามครับเคาะหัวใจกันเป็น เป็นล้าน แล้วก็สิ่งที่น่าทึ่งก็คือ น้อง ทำตะกร้าแตกหลายรอบผมดูแล้วตะกร้าหมดตะกร้าหมดต้องเติมอยู่ตลอด นี่ครับ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี เนี่ยคอย support คอยสนับสนุนอุ๋งอิ๋งมาตลอด เป็นที่น่ารักมากครับ เมื่อคืนใครที่ได้เข้าไปดูน้องเมื่อวานเมื่อคืนนี่แหละครับ ที่ใครได้เข้าไปดูน้อง ไลฟ์สดก็ได้เห็นความน่ารักของอุ๋งอิ๋งกับพ่อโจก็ แซวกันเล่นปกติครับ เป็นแซวกันเล่นปกติ แล้วก็เราจะพูดถึง เราที่กดหัวข้อไว้ก็คืองาคมชัดลึกอวอร์ดครับ หลังจากโหวตปีนี้ ปีนี้คือปีสายเห็นเอาคน ระดับ ตัวท็อปมาเลยนะครับ แม้กระทั่งนุกธนดลแล้วก็ไลอันกาดบัณฑิตสองคนนี้ก็ เอฟ ซี ก็ ค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับ เพราะว่า เอาลูกทุ่งมาผสมหมอลำนี่เป็นงานหินสำหรับ แต่เนื้อ เนื้ออื่นใดเนี่ย ไม่เป็นปัญหาสำหรับ เอฟ ซี ของน้องอิงครับ เพราะว่าไง เอฟ ซี น้องอิงนี่โบสถ์น่ารักอยู่ตลอด หลังจากที่หลายๆวีคเราจะได้เห็น การขึ้นนำการแซงของไลอันกาดบัณฑิต แล้วก็ ขึ้นนำของไลอันครับ ขึ้นมาอยู่หลายอาทิตย์ แล้วก็วันอ่าล่าสุดอุ๋งอิงก็แซงขึ้นมา นี่นี่คือคะแนนหน้าบ้านครับ คะแนนคือคะแนนโหวต โหวตหน้าเว็บ แต่คะแนนหลังบ้านเรายังไม่รู้เพราะว่าคะแนนโหวต หลังบ้านเป็นคะแนนที่ ใช้เงินซื้อใช้เงินเสียเงินครับโหวต เอ เอส โหวต ซื้อช็อปคะแนนร้อย ร้อยบาท ได้ห้าคะแนนได้ยี่สิบคะแนนประมาณครับยี่สิบห้า บาทต่อหนึ่งคะแนนประมาณนี้ครับสำหรับ อ่า โหวตครั้งนี้คมชัดลึกอวอร์ด ผมว่า เอฟ ซี น้องอิงเนี่ยทุ่มสุดตัวครับรอบนี้ก็ อยากให้น้องได้เหมือนกันเพราะว่าปีนี้น้องจะครองเป็นสองปีซ้อนนะครับถ้าได้มาปีนี้อีก นั่นก็แสดงว่า ปีนี้อุ๋งอิงมีลุ้นครับผมเพราะว่าจะ จารึกประวัติศาสตร์หน้าใหม่ด้วยการอุ๋งอิงได้อีก ปีหนึ่ง เป็นคนแรกนะครับที่ได้สองปีซ้อนสำหรับคมชัดลึกอวอร์ดที่ ขวัญใจมหาชน ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านครับ ไปให้กำลังใจโหวตช่วยกันเข้าไปโหวตใครโหวตใครไม่มีตังโหวตก็ไปโหวตทางอ่าฟรีก็คือทางเว็บโหวตสิบนาทีโหวตได้ครั้งหนึ่งแล้วก็ ใครที่มีพอจะมีกำลังทรัพย์ก็ไปโหวตทาง อ่า เสียเงินไม่เสียเงินก็คือทางไลน์ช็อปครับก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านเรามาสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ด้วยกันก็คือโหวตให้น้องได้อีกปีหนึ่งก็ฝากทุกท่าน ให้เป็นกำลังใจน้องด้วยครับสำหรับอีกเรื่องหนึ่งก็ฝากทุกท่านคือ ภาพยนตร์คายอ้อครับ ปีนี้บอสโจทุ่มทุนสร้างมหาศาล วันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมนี้อย่าลืมครับ ทุกโรงภาพยนตร์ไปให้กำลังใจกันได้ว่าหนังเรื่องนี้ มันแน่นอนสนุกแน่นอนการันตีได้ครับผมคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ ฝากช่องบ้านนอกออนซอนนะครับอาจจะพูดไม่ชัดอาจจะพูดไม่ค่อย ลื่นเหมือนช่องอื่นเขาก็จะพยายามปรับตัวปรับปรุงเพื่อให้ได้สื่อสารเรื่องหมอลำเรื่องน้องเองให้ทุกคนได้ทราบครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ